ได้ดึงความเป็นกวินมาใช้บ้างไหมในชีวิตช่วงนี้
โอ้โห คุณความเป็นกวิน
โอ้โห ไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าความเป็นแบบผู้ดีความเป็นแบบว่าเออคนแบบว่า
อ๋อ
ไฮโซอะไรอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงเพย์บอยเราคิดถึงอะไรเนี่ย
อ๋อ ไม่ไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้เราแยกกันระหว่างทำงานกับใช้ชีวิต
แย่แย่
อ่า
สุดยอดครับ
ตอบแสดง ได้ดึงความเป็นกวินมาใช้บ้างไหมในชีวิตช่วงนี้
โอ้โห คุณความเป็นกวิน
โอ้โห ไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าความเป็นแบบผู้ดีความเป็นแบบว่าเออคนแบบว่า
อ๋อ
ไฮโซอะไรอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงเพย์บอยเราคิดถึงอะไรเนี่ยไม่ได้หมายถึงเพย์บอยเราคิดถึงอะไรเนี่ย
อ๋อ ไม่ไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้เราแยกกันระหว่างทำงานกับใช้ชีวิต
แย่แย่
อ่า
สุดยอดครับ
ตอบแสดง ใคร สร้างสีสันในกองเก่งที่สุด
อืมผมว่า เขาเรียกว่าอะไรมัน เขาเรียกว่าอะไรมัน ให้ยากจัง ให้ยากจัง
อันนี้ดีกว่าอ่ะวันนี้วันนี้
อ้าว
อืม
ชมพูเป็นชมพูอ่อนชมพูหวานหวานใช่ไหมชมพูหวานหวาน
อ่าเป็นชมพู
อ่าครับ
เป็นความ
พาสเทล
อ่อนโยนแล้วก็เป็นสีที่ผู้หญิงชอบอย่างนี้ไหมประมาณนี้ไหม
ใช่แล้วใช่เลย
อ่าโอเคโอเค ได้ อ่ะวินวินยังกินต่อ
แล้วก็ลันช์
ไลฟ์เป็นลันช์